สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่วัดบัวผันตรงที่ชายชัดอองหมุนอยู่ตอนนี้สามเลยแล้วนี่เหมือนอะไร ไม่นี่มันเหมือนห้าแล้วก็สองสองอยู่ตรงนี้นะคู่กันเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่วัดบัวผันท่านผู้ชมมาขอเลขกับแม่ตะเคียนนะครับนี่เป็นศาลแม่ตะเคียนนะเราเคยพาท่านผู้ชมมาที่นี่หนึ่งรอบท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมว่าจะ เข้าหรือไม่เข้าอย่างไรนะเป็น รอบของวันที่ สิบหกนะครับสิบหกตุลานี้นะครับแล้วเมื่อคืนนี้เรามีการบูชาธูปแม่ตะเคียนตรงนี้มาท่านผู้ชมเราจะจุดธูปเลขแม่ตะเคียนตรงนี้ไว้ด้านหน้านี้ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะไปถูเลขด้านในกันด้วยท่านผู้ชมจะให้ดูสองจุดวันนี้ว่าจะได้เลขอะไรเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะจุดธูปไว้ตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ เราจะจุดธูปตรงนี้นะธูปนี้มาจาก เขาเรียกอะไรมาจากที่ คำชะโนดท่านผู้ชมมาจากคำชะโนดนะแต่เรา เราก็เป็นครั้งแรกในการบูชามาด้วยท่านผู้ชมเราก็จะเป็น รูป นะครับเป็นรูปแม่ตะเคียนแบบนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวเราลองส่องที่นี่ดูนะครับแล้วก็ส่องเลขแม่ตะเคียนด้วยว่าจะเป็นเลขอะไรแล้วเราจะจุดวางไว้ตรงกระถางนี้ท่านผู้ชมแล้วเราจะไปขอเลขด้านในนะครับท่านผู้ชมผมจะจุดละ กระจุดก็คือจุดจากด้านปลายนะ ท่านผู้ชมนี้จุดไว้ เรียบร้อยแล้วนะเออผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเลขขึ้นด้านหลังนะเราจะหันหลังออกมาท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะทำเป็นรูปแม่ตะเคียน เราจะตั้งไว้ตรงนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กลัวจะล้มอยู่ เพราะว่าเขาทำแบบไม่มีขาตั้งนะครับตั้งไว้ตรงนี้นะ ท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาส่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปขอเลขด้านในครับตอนนี้ชายชัดอองกับพี่เล็กอยู่ด้านในนะครับเราพาไปดูด้านในครับ ไปท่านผู้ชมพาไปดูด้านในนะครับ ด้านในนี้เป็น ขอนแม่ตะเคียน เดี๋ยวพามาส่องเลขกันนะครับตอนนี้ชายชัดอองกำลังหาอยู่จุดนี้นะไม่แน่ใจว่าได้หรือยัง เห็นหรือยัง ฮะ ยังไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราส่องให้ดูนะตรงที่ชายชัดอองหมุนอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะครับ นี้โดมมาอยู่ที่วัดบัวผันนะท่านผู้ชมเนาะก็พามาขอเลขกับแม่ตะเคียนนะครับแม่ตะเคียนวัดบัวผันท่านผู้ชมจุดที่ท่านชัยทัดอองกำลังรูปอยู่นี่ท่านผู้ชมเนาะไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นเลขอะไรนะครับก็ใครที่เห็นนะผมฝากด้วยแล้วกันเนาะช่วยคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้เราด้วยท่านผู้ชมเนาะบางครั้งก็อาจจะเป็นแนวทางให้ท่านให้เพื่อนในช่องเราเนี่ยได้ถูกโชคแล้วก็มีเลขได้เลขนี้ไปเสี่ยงโชคกันนะครับลองดูกันครับ ดูชัยทัดอองถูไว้ท่านผู้ชม อืม
มันเลขของเห็นมันเลขสองแต่เลขสี่เลขหกนะอองเห็นนะ
อืม เห็นตรงไหน นี่ไงเลขหกใช่ไหม
นี่มันเลขหก
นี่ไงเลขหกตัวนี้สวยเลยเนี่ย หกหรือศูนย์วะ
มันหกสี่เลยไหมเนี่ย ยุงก็กัดกัด
ท่านผู้ชมนี่ก็ ลองดูผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้
เนี่ยอองเห็น
โอ้เห็นละเก้าหนึ่งป่ะ
เนี่ยอองเห็นอองเห็นอันนี้นะเป็นหกใช่ไหมอันนี้เลขสี่
อืม
แต่นี่มันเลขสอง
อืม เอางี้มาดูมาดูฝั่งนี้ท่านผู้ชมมาดูฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่ นี่เก้า หาแข็งๆตัวนี้ไม่ได้
อืม
ท่านผู้ชมนะตัวนี้นะเป็นเลขเก้านะ เก้าหนึ่งห้านะ เอาส่องให้ดู ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลขเก้านะครับนี่หันมาทางผมนะนี่เลขเก้า ตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง ตัวนี้เป็นเลขห้านะครับเก้าหนึ่งห้านะหันไปด้านนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหม เป็นเก้าหนึ่งห้านะครับ
สองสองว่ะ
หืมสองสอง
มันสองสองเลย
เออว่ะ เออตัวนี้ก็เหมือนสองสอง
อันนี้มันสี่สอง สี่เจ็ดหรือสี่สอง
อืม
นี่สองสองอันนั้นมันสี่สอง
อืม
หกสี่สอง
อืม
นี่สองสองหกสี่สองหกสี่เจ็ดหรือหกสี่สอง
อืม
ถ้ามองแนวนี้นะเป็นหกสี่เจ็ดหก
อ้าวท่านท่านผู้ชม อันนี้เลขที่ชัยทัดอองเห็นชัยทัดชัยทัดออง หกเจ็ด หกกับเจ็ดใช่ไหม
ไม่ใช่เอาให้เห็นเลยนั้น
เห็นตัวไหน
มันหกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ดเนี่ยเหรอ
ลองถูกอีกดิ
นี่เหรอหก สี่นี่เหรอ
อืม
หกสี่เจ็ดตัวไหนเจ็ดตัวนี้ เดี๋ยวต้องให้อองเป็นคน บอกท่านผู้ชมเพราะผมเห็นคนละตัวกับชายชัดอองนะครับ อ่ะอองไปบอก อ้าว
ไม่เห็นหรอก มีแค่หกสี่ จะสองสอง แค่นั้น เห็นหกสี่กับเดี๋ยวเราลงน้ำมันจันทร์นะแป๊บนึง
นี่หนึ่งสามชัดมากเลย
เห็นสองสองสองหกสี่ ใช่ไหม
ท่านผู้ชมมุมนี้ผมเห็นหนึ่งสามนะชัดมาก
อันนี้มันเลขสี่อันนี้ อันนี้มันเลขหกหกสี่นะ
อืม อืม
แต่ข้างบนเนี่ยสองสอง ตรงนี้สองสอง
นี่เหมือนหนึ่งสามเนาะ เห็นไหม ตัวนี้เหมือนเลขหนึ่งเนาะตัวนี้เหมือนเลขสามเนาะ หนึ่งกับสามหรือเปล่า แต่อองไม่เห็นเป็นสองสองนะครับผู้ชมตรงไหนไม่รู้เอาลองชี้ดิสองสองตรงนี้ อองเห็นเป็นสองสองนะแต่อยู่คนละข้างกันนะท่านผู้ชมต้องเห็นไปดูฝั่งนู้น ต้องกลับมุมกล้องไปฝั่งนู้นนะ อองเห็นเป็นสองสองนะแต่ผมเห็นเป็นหนึ่งสามมากชัด
เห็นอันนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ตอนนี้มันเห็นหก สี่นี่
อืมหกกับสี่ถ้าชัดอองเห็นเป็นหกกับสี่นะครับ
นี่ก็เลขแปด
อืม
แปดหกสี่
หาแบบนี้ชัดกว่านะแบบตัวนี้ชัดนะ เฮ้ยนี่ดูนี้ดูตัวนี้นี่ ดูทางนี้นี่
เลขอะไร
สามห้า ชัดเลยนี่ชัดมากเลยเห็นไหมนี่ นี่ นี่เลขตรงนี้สามห้าตรงนี้เห็นไหม แต่ต้องมองฝั่งนี้จะเป็นสามห้าชัดเลย ถ้าเอาแบบใหญ่ๆท่านผู้ชมผมเห็นตรงนี้เป็นเลขหนึ่งกับเลขสามนะ ทำต้องแต่ต้องมามองฝั่งนี้ อืม เอาหมุนมาทางนี้ นี่นะครับ เลขหนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นเลขสามตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะ สามเลยแล้วนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแบบสามตัวนะ ผมเห็นตัวนี้เป็นเลขเก้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้า เก้าหนึ่งห้าสามตัวนะครับ สำหรับชายทัดอองเมื่อกี้เห็นเป็นหกสี่นะครับกับสองสองนะ ชายทัดอองเห็นฝั่งนี้เป็นสองสองแล้วก็หกสี่นะครับเดี๋ยวกลับให้ดูสองฝั่งเลยนะครับ
เขาให้เลขตัวเดียวมาหมดปะเนี่ย
อ่ะ เนี่ยถ้าฝั่งนี้จะเป็นชายทัดอองเห็นเป็นหกสี่นะครับ หกสี่กับสองสอง เปียกหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำมันลงไม่จะไม่เห็น แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวฉันอองจะลองเอาน้ำมันลงอีกนิดนึงท่านผู้ชม ที่นี่อยู่ที่วัดบัวผันนะท่านผู้ชมเนาะก็ใครที่ วัดใหม่บัวผันนะท่านผู้ชมถ้าใครสนใจอยากจะมาขอเลขกับแม่ตะเคียนที่นี่ก็ได้ท่านผู้ชมเนาะ
มันหกสี่ นี่เลขหกนี่เลขสี่
อืม
แต่ข้างบนนี่มันสองสองเห็นชัดดี ใช่ไหม
อืม
สองสอง เห็นปะ
อืม
มันสองสองเลย
นี่มันเลขสามเลยวะ แป้งมันหนาไป ท่านผู้ชมผมลองลงแป้งใหม่อีกรอบนึงนะ เผื่อจะได้เลขที่ชัดเจนกว่านี้ท่านผู้ชม อุ้ย ขึ้นมาเหมือนเลขห้าเลยนี่ เหมือนเลขห้าเลยนะ รูปแบบเบาๆท่านผู้ชมนะ
ห้าสองสองไปเลยเหรอ
หืม เหมือนอะไร
สองสองห้าเลย
อันนี้มันเหมือนห้าแล้วก็สองสองอยู่ตรงนี้นะคู่กันเนี่ยอันนี้ห้าตั้งประมาณสองสอง เออ อันนี้เป็นเลขที่ชัดกว่าเมื่อกี้นะ ไม้ไปไหนเมื่อกี้ เขียนให้ดู ลงต่ำๆอ๋อลงมาอีกหน่อยนึง เขียนให้ดูนะท่านผู้ชมนะมันเป็นอย่างนี้นะเลข
ข้างล่างเราก็เป็นห้าเหมือนกัน
เนี่ย
ต่อกับอันนั้นต่อกับห่างแล้วเป็นห้า
เนี่ย
นี่นี่นี่จับจับกล้องนี่จะเขียนให้นี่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 ไม่ใช่
มันเหมือนเลขสองมากกว่า นี่หันทางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เอออันนั้นอ่ะเออใช่
เนี่ย
เออ
อ่า เอาเลขสองมาก่อน นะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้นะ
แล้วก็ห้าก็เดินตัวหนึ่ง
อ่า
มาจับที่เราเขียนให้ดูนี่ในกล้องอ่ะ
เข้าใจเห็นอยู่เนี่ยมาทางนี้ใช่ไหม
ลงข้างล่างแล้วก็เออนั่นนะเหมือนห้าห้าสองสอง
อืมท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้นะที่เห็นนะเมื่อกี้ ที่ส่องไปเมื่อกี้นะที่เห็นนะครับก็เลยเขียนเลขให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะลักษณะมันนะครับ อืม ท่านผู้ชมในเมื่อกี้เราที่เราทาแป้งขึ้นมาใหม่ท่านผู้ชมเราเลขที่มันโผล่ขึ้นมาก็คือ ตัวนี้เนาะที่มันชัดเจนก็คือห้าสองสองเลยนะครับห้าสองสองเลย นะครับ ก็ใครที่เห็นเลขที่โดดเด่นไปกว่าตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะมีอะไรที่โดดเด่นกว่าที่เห็นตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เราก็พามาแล้วเนาะมาขอเลขกับแม่ตะเคียนที่นี่นะครับดูอีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมมุมนี้นะเผื่อใครที่ มองเห็นเลขที่แตกต่างจากเราอีกนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ มีใครเห็นเลขอะไรไหม อ่าท่านผู้ชมดูที่มี เลขอะไรที่ทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านมองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลขอย่างตามที่เราบอกไปก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันท่านผู้ชมเนาะเราก็มีตามนี้ครับแล้วสรุปจุดนี้ไว้ก่อนท่านผู้ชมเนาะเป็น อ่าท่านชายอองก็กับผมเนี่ยก็เห็นแตกต่างกันเนาะรอบแรกท่านผู้ชมเนาะผมเห็นเป็น เก้า หนึ่ง ห้ากับท่านอองหก หก สี่กับกับสอง สองท่านผู้ชมเนาะพอ เรามาทำรูปใหม่เนี่ยมันออกมาเป็นเลขห้ากับสอง สองนะครับตามที่เราส่องให้ดูนะครับห้ากับสอง สองตามนี้เนาะเนี่ย เมื่อกี้นะครับที่เรารูปปุ๊บมันก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็ผมก็เลยเขียนให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นห้า สอง สองตามนี้นะท่านผู้ชมอ่ะ ได้เลขตามนี้นะครับ ท่านผู้ชมผมให้ดูตามนี้เนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปส่องตรงธูปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนึงว่ามันเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมไปดูด้านหน้าเลยครับ
แปดสอง
ท่านผู้ชมอันนี้ที่ผมจุดไว้เมื่อกี้เนาะเอาเลขให้ดูกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ลองตีไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะเลขที่เรา นี่นะเฮ้ยชัดเลยผมเหมือนเลขเหมือนเมื่อคืนไงไม่เหมือนนะ เมื่อคืนไม่มีเลขชัดเลยนะ
สามแปดสอง
อันเนี้ยชัดดูดินี่ตรงใจเลยนะ ตรงใจเลย
สองใช่ไหม
เออ
สามศูนย์สองหรือสามหกสอง
สามศูนย์
มาเดี๋ยวหลุดเลย
อ่าท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้เรามีการจุดธูปไปที่ศาลปู่ศรีสุโธนะที่เราเอาเลขนี้มาจาก คำชะโนดท่านผู้ชมเนาะเป็น คำชะโนดที่อุดรธานีนะเขาทำธูปเหมือนกันท่านผู้ชมอันนี้เราก็เลยทำเอามาจุดที่นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมนี่นะเราให้ดูกันอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมนี่เป็นเลข สามศูนย์สองหรือเปล่าท่านผู้ชมลองตีนะเลขนี้เป็นเลขที่ชัดมากนะครับในระหว่างที่เรา จุดเนี่ย เมื่อคืนเราจุดกันไม่ได้ชัดมากมายขนาดนี้ท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เห็นเป็นร่องรอยของเลขที่โดดเด่นออกมาเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เด่นเหมือนกับธูปของ ธูปของไอ้ไข่เนาะธูปของไอ้ไข่เนี่ยเลขจะเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมแต่อันนี้จะเป็นคล้ายๆเลขของอ่าตัวหนังสือจีนอะเนาะปฏิทินจีนท่านผู้ชมเห็นไหมจะมีเลขประมาณนี้เนาะแล้วก็ได้เลขนี้ไปฝากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการรับชมนะฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมก็ยัง ก็ยังยืนยันอยู่นะว่าเรามีเจตนาดีในการหาเลขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เราไม่มีเจตนาที่จะหลอกลวงท่านผู้ชมทุกท่านนะ นะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการ หาธูปมาเพื่อที่จะจุดให้ท่านผู้ชมได้รับโชคนะบางคนบอกว่าจุดแบบนี้มันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่ นะท่านผู้ชม ก็ยังไงก็ฝากตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะเลขที่เรา ส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะมีเลขสามศูนย์สองเนาะ ใครที่ชื่นชอบอ่าการหาเลขแบบนี้ท่านผู้ชมในการจุดธูปเนาะอันนี้ก็คือจุดธูปให้ดูเลยแล้วก็ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะไม่ต้อง ไม่ต้องตีเลขเห็นแล้วก็ได้เลขเลยท่านผู้ชมเป็นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับด้านในที่เป็นขอนตะเคียนด้านในท่านผู้ชมมีเลข อ่าเป็นห้าสองสอง ห้าสองสอง นะครับ เริ่มแรกที่เราเห็นกันเนี่ยใช่ทัดอองเขาจะเห็นเป็นเลขหกสี่นะครับหกสี่กับสองสอง เนาะหกสี่กับสองสองนะครับผมเห็นเป็นเก้าหนึ่งห้าแต่พอรูปแป้งใหม่อีกชะอีก ท่านผู้ชมและอีกอีกตัวหนึ่งเนาะที่เราเห็นเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นเลข ที่รูปแป้งใหม่เลยก็จะเป็นห้าสองสองท่านผู้ชมเนาะก็ฝากท่านผู้ชมท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วกันนะครับ เอาท่านผู้ชมสรุปจุดนี้ท่านผู้ชมเนาะก็เดี๋ยวเราส่องให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ท่านอองบอกว่าควรจะบอกว่าเป็นห้าห้าสองสองนะครับเพราะว่าเลขห้ามันติดกันสองตัวท่านผู้ชมแล้วก็เป็นสองสองอยู่ด้านล่างของห้าห้าด้วยนะเราก็เลยต้องสรุปใหม่อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเป็นห้าห้าแล้วก็สองสองเผื่อมาเบิ้ลนะครับก็เลยกันไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นห้าห้าหรือสองสองก็ได้นะครับตามที่เรา ชี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้นะแล้วก็จุดด้านหน้าเนี่ยเป็นธูปนะครับชม สามศูนย์สองนี่คือตรงใจผมเลยนะสามศูนย์สองนี่คือตรงใจผมมากนะเพราะผมกะว่าหลักสิบในรอบต่อไปจะเป็นศูนย์ท่านผู้ชม โอเคนะครับเอาท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่วัดบัวผันเรานี่ได้เลขแล้วก็สรุปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะ อ่าสรุปเลขสองจุดแล้วกันเนาะเป็นห้าห้าสองสองกับสามศูนย์สองนี่คือเป็นธูปเลขแม่ตะเคียนตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมก็ต้องขอสรุปเลขตามนี้นะเลขที่เราให้ท่านผู้ชมไปนะครับก็มีสองจุดในวันนี้ท่านผู้ชมเนาะรอจุดแรกที่เราสรุปไปเมื่อกี้ก็เป็นห้าห้าสองสองท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เป็นเลขธูปแม่ตะเคียนตรงนี้ก็เป็นอ่าห้าอ่าอะไรสามศูนย์สองท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมตัดเป็นสองตัวด้วยนะถ้าชื่นชอบจุดไหนและเห็นจุดไหนที่ชัดเจนเนี่ยท่านผู้ชมต้องตัดสองตัวด้วยท่านผู้ชมเนาะเพื่อที่จะอ่าได้เข้าในรอบต่อไปด้วยท่านผู้ชมเนาะเลขที่ผมชอบตอนนี้ก็เป็นเลขศูนย์ ศูนย์บนท่านผู้ชมเนาะหลักสิบศูนย์นะครับศูนย์บนนะหลักสิบ ชอบอยากให้มันมาผมคิดว่ามันจะต้องมาในรอบต่อไปด้วยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมท่านอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยท่านผู้ชมเนาะทีมงานคนส่องเลขในวันนี้นะขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับอย่าลืมครับบ๊ายบายครับ